สวัสดีครับเพื่อนๆ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ วันนี้ผมก็จะมาต้นอโกนิมาใบกลมนะครับ ที่จะมาแนะนำเพื่อนๆให้รู้จักนะครับ คือ 1 กำไลทองกับ 2 กำไลหยกครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมให้ชมเจ้าต้นกำไลหยกก่อนนะครับ นี่ครับลักษณะของเจ้าต้นกำไลหยกสวยไหมครับ อันนี้ให้มองจากด้านข้างก่อนนะครับ เนี่ยครับ แล้วเดี๋ยวเราชมนี่ครับ กำไลหยกครับเพื่อนๆ ออกแนวสีเขียวหน่อยนะครับ นี่ครับ ใบน้องจะเป็นออกทรงกลมอะครับ ป้อมๆ สวยน่ารักไปอีกแบบนะครับ นี่ครับ กำไลหยกครับเพื่อนๆ ค้าขายดีมีกำไรครับผม นี่นะครับกำไลหยก สวยนะครับ เส้นกลางใบนี่จะเป็นสีออกสีโอรสนะครับ แล้วก็ใบใหม่ก็จะเป็นกลมๆลักษณะกลมๆนะครับเพื่อนๆน้องไม่ค่อยทิ้งใบนะครับ เนี่ยครับ กำไลหยก ต่อไปเป็นเจ้าต้นกำไลทองครับผม นี่ครับกำไลทอง นี่ครับ ลักษณะตั้งของลำต้นก็คือ คล้ายๆกับกำไลหยกเลยนะครับ แต่ดูกำไลทองซะก่อน สีจะสว่างมากเลยนะครับ เขียวอ่อน ผสมแดงชมพูนะครับ แล้วก็มีเขียวเข้ม ปะปลายนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับ ค้าขายดีมีกำไรครับผม ถ้าใครมีไว้นะครับ ตามชื่อน้อง ปลายน้องจะเป็นทรงกลมนะครับ น่ารักดีครับ กระทัดรัดนะครับ เป็นไม้ทรงพุ่มนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมให้ชม ติดกันนี่ครับกำไลหยกกับกำไลทองครับเพื่อนๆ นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีอยู่ที่บ้านอยู่แล้วก็คือรู้จักไว้เลยนะครับ นี่เจ้าต้นกำไลทองกับกำไลหยก ขวามือผมซ้ายมือเพื่อนๆกำไลหยกนะครับ อีกต้นหนึ่งคือกำไลทองครับผมสวยนะครับ ทนต่อสภาวะอากาศดีครับ ไม่ต้องดูแลมาก ครับผม ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าเหมือนเดิมครับ ห้ามพลาด สวัสดีครับ